ลูกห่านอายุ หนึ่งเดือนกับอีกสิบ ห้าวัน ตอนนี้เลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะครับ เลี้ยงปล่อย ให้เขากินหญ้า เดินกินหญ้าอยู่ที่หลังบ้าน ปล่อยให้กินหญ้าที่หลังบ้าน เขาก็ไม่ค่อยเสียงดังนะครับ ไม่ค่อยได้ เสียงเขาร้องเลยนะ หรือว่าเขากิน ดีหรือเปล่า เพราะว่าเขามีหญ้าเขาชอบกินหญ้ามากครับ มีสามตัวนะครับ ห่านจีน เอาไว้เลี้ยงดูเล่น จะเอากลับไปอยู่ที่ฟาร์มแล้วนะครับ ตอนนี้ เพิ่งรับน้องมาได้สี่วัน ให้น้องมากินหญ้า ที่หลังบ้าน เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่ ฟาร์ม น้องน่ารักมากนะครับ ไม่ดื้อไม่ร้อง แต่ตอนโตไม่รู้นะครับ ตอนนี้หรือว่าเขาเด็กๆอยู่ไม่รู้ ชอบกินหญ้ามากครับ ร้องแล้วก็ไม่ ซื้ออาหารให้ ไม่ค่อยได้กินครับ ส่วนมากเขาจะกินหญ้า กินหญ้ากินน้ำ เป็นส่วนใหญ่ เลี้ยงง่าย เลี้ยงห่าน เลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงเป็ดอีก ไม่ค่อยได้ยินเสียงเขาครับ อย่างนี้ทั้งวันครับ ทั้งวันทั้งคืน ไม่ค่อยได้ยินเสียง เพื่อนบ้านก็ไม่ได้ แต่ตอนโตก็ไม่แน่ใจนะครับ ชอบเล่นกับคนมากครับ ติดคนงอมแงม นะครับ บริเวณที่เขากิน เขาชอบกินหญ้า เขาเดินกินหญ้า จากหญ้ารกๆ อัปเดตตอนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปสวนแล้วจะอัปเดตลงอีกที ห่านจีนนะครับ บางคนสุดถามว่าห่านอะไร ห่านจีนนะครับ ลูกผสมกับสีขาวนะครับ ดูที่คอครับ คอเขาจะ แกมขาวนิดนึง ครับ วันนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้า จะลงตอนที่ไปอยู่ฟาร์มให้ ครับผม